SUPERSTAR Showcase สัปดาห์นี้ มีน้องๆ คนเก่งขึ้นเวทีโชว์ความสามารถ ทั้งร้องเพลง เต้น เล่นดนตรี ซุปเปอร์สตาร์ดาวเด่นประจำสัปดาห์นี้ ได้แก่ คลิปหน้ามาร่วมลุ้นกันว่า ใครจะเข้าไปชิงตำแหน่ง Best of the Week Superstar Showcase สนับสนุนโดย Superstar Academy Believe in Yourself สัปดาห์หน้ามาพบกันในรายการ Superstar Showcase
สำหรับทุกคนที่เข้ามาออดิชั่นกับเราในวันนี้ล้วนแต่มีสิ่งที่อยากทำสิ่งที่อยากเป็น แล้วคุณล่ะ มีสิ่งที่คุณฝันไว้ไหม
ก็อยากจะเป็นนักร้องที่สามารถร้องได้เต้นได้ครับ
อยากเป็นนักแสดงค่ะ
ผมอยากเป็นนักดนตรีครับ
กล้าที่จะฝัน กล้าที่จะคิด และกล้าที่จะลงมือทำ
เพราะพวกเราเชื่อว่า
ทุกความฝันเป็นจริงได้
Every dream
is
possible.
หลักสูตรปริญญาตรี ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาดนตรี สาขาศิลปะการแสดง วิทยาลัย Superstar College of Asia